สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเที่ยวป่าพี่น้อง มาเบิ่งธรรมชาติ น้ำตกตาดขนาดน้อย อยู่เขต วัดป่าผู้แทนพี่น้อง เนาะมาเที่ยวชมธรรมชาติบ้านเฮา น้ำตกตาดขนาดน้อยพี่น้อง มา เล่นน้ำนำกันพี่น้อง โอ้น้ำเย็นธรรมชาติ ไปสิพาไป นั่ง ชมวิวเล่นอยู่พี่น้อง มาว่างในภาพธรรม บรรยากาศครับพี่น้องธรรมชาติดี เป็นน้ำต้นตาดไหลลงมา ขนาดบ่ใหญ่พี่น้อง เนาะเป็นฝาย ฝายน้ำล้น พี่น้องมานั่งชมวิวอยู่นี่ โอ้เขาทาบรรยากาศครับพี่น้อง เย็นดี น้องน้ำกับที่นี่ปลา
ครับเขาซื้อโทรศัพท์
ปลากับปลาธรรมชาติพี่น้องเลย
ซื้อเอง
มาเบิ่งนะครับ
ซื้อเอง
โอ้เย็นครับ
แล้วจะพันหา สองพัน สองพันห้า
เย็นดีพี่น้อง
เออ
เที่ยวไหนก็ได้ เป็นน้ำธรรมชาติ น้ำนี่ก็ไหลมาจาก ภูเขา จากผู้แทน ผู้แทนก็สิยับขึ้นไปอีกจักหน่อย ประมาณพันกว่าเมตรพี่น้อง ไปผู้แทน เป็นตาอาบครับพี่น้อง ตอนลงอาบน้ำคือสิเย็นดีเนาะ เสียดายบ่ได้ถือเสื้อผ้ามาเปลี่ยนพี่น้อง ก็จะสิโดดลง อาบน้ำมาพี่น้องเบิ่งน้ำเย็นธรรมชาติ หลากหลายมื้อนี้ มากินข้าวปลา อันนี้ธรรมชาติบ้านเฮา งามพี่น้อง ฝากถึงบรรดา เอฟ ซี เนาะ โอ้ที่อยู่ในเมือง บ่ได้มีโอกาส มาโคกมาป่ามาดงเนาะ ถ้าเบิ่งในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง อ่าบางคนอาจสิได้มาใน แถวนี้เนาะเขตผู้แทน อยู่ใน เขต โบกหั่งพี่น้อง แถวนี้นั่นห้องโบกหั่ง ธรรมชาติบ้านเฮายัง คงสวยงดงามอยู่ที่เก่าพี่น้อง อ่าไปตาเที่ยวตาชม ภาพบรรยากาศ ธรรมชาติมีภูผาป่าไม้ ยังอุดมสมบูรณ์คือเก่าพี่น้องบ้านเฮา เนาะ ก็ฝากทั้ง เอฟ ซี ทั้งฝรั่งอเมริกาเนาะผู้ที่หนีจากบ้านเฮาไปโดน อ่ากันคือฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกันเนาะ อ่าเฮาสิได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้เนาะมากินข้าวปลา มา แต่แลสำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าจะเจอกันใหม่พี่น้อง